สวัสดีครับผมวันนี้เรามาดูสาบเนาะเขาเรียกอะไรนะ
สาบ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 ลี่ลี่ลี่
สาบครับผม ลี่ลี่สาบ
สาบเขียวสาบเขียว
หรือว่า เสือนอนกิน
เขียวนอนกิน
นี่ครับกับผู้ช่วยพจน์ครับผมของเรานี่ผู้ช่วยบ้านเราครับผม เรามาดูสาบครับนี่
อยู่ในเมืองที่วุ่นวายมันแข็งมันขันจ่นตาลายมันเจ็บมันช้ำก็ทนไว้
นี นี่สาบของเราครับ นี่กำลัง
ทนจนคนเรียกควายท้อแท้ใจก็คิดถึงบ้านเราจะกลับไปเองกายใต้ต้นผักกระเดา
กำลังใส่เลยครับนี่ ครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเรานะครับทีมงาน
ลมเย็นเย็นพัดโชยมาเบาๆมีเสียงไก่ไข่ตอนเช้าอยากไปนอนนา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 อยู่คน
ของเราจะ สายบันเทิงของเราครับ จะทำผลงานให้สุดยอดครับ นี่บ้านเองครับบ้านเอง นี่ผู้ช่วยบ้านเองครับผม สวัสดีครับผมวันนี้มาพบข้อครับ ทีมงานสายบันเทิงครับผม นี่ครับเรามาดูสาบ กลับบ้านครับวันนี้กลับบ้าน
กี่โมงกี่โมงเวลากี่โมง
โมงวะ
ฮะ
สี่โมงมั้ง ประมาณสี่โมง สามโมงครึ่ง
สามโมงครึ่ง
เออประมาณสามโมงนี่เลย เรามาดูนี่เลยครับทุ่งนาบ้านเองครับนี่ ฝั่งนู้นพนมรุ้งครับผมไกลครับเขาพนมรุ้ง ดูสาบดีกว่า
เต็มหัว
ฝ่าตายแล้วมั้งตัววะ นี่ครับ พลานไอ้ในหอยพดครับ ตะเกียพดครับ นี่ผู้ช่วยพดผู้ช่วยพด มาดูสาบครับ พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องครับนี่เขากำลัง ออกดอกเลยครับนี่ กำลังใส่เม็ด บ้านเราครับบ้านเรา หากินยากเด้อ น้ำก็จะมาอุ้ยเยอะจะมาหายวะ
เต็ม
เออวะเต็มเลยวะ เออรุ่นนี้ปลาซิวอะเมื่อเช้างามมันไปมันปลาช่อนวะ
ไม่เออมีแต่ว่าช็อตนี่นี่ซื้อได้
เออเหมาะเลยครับนี่นี่ครับนี่โอ้ใบมันทำได้ดีไปไร
เหนียวตัวหนึ่งปล่อยมั้ง
นี่ครับปลาช่อนครับ ผู้ช่วยพจน์ของเราครับ นี่น้ำมาจากทางบนครับ อือเหมาะเลยวะคือปลาสลิดก็มีวะ
อืม
เขาเลี้ยงวะมัน
มันรุดมา
เออวะมันแตกน้ำเนาะ หน้าน้ำวะ
พอใส่ไข่เนาะ
เออเหมาะเลย
แสดงว่ามีคนเอาเราดีเนี่ย ถึงมันมีสำหรับ
เออวะ
เออ
มันหมดแล้ววะ เออวะมันเชิงจะลงมันมันรู้ว่ามันจะหนาวแล้วมั้งวะ มันรู้ว่าลมหนาวจะเข้ามานะหมดฝนแล้วหน้าชุดนี้น่าจะหนาวนะ ปลามเริ่มมันเริ่มหันหลังกลับคืน นี่ครับ นี่ครับวิธีใส่สาบครับหรือเขาเรียกอะไรนะ ดักพะแยงนี่
ยัง
เออใส่พะแยงใส่สาบบันพันบอมเรียกสาบครับ นี่ครับ ได้เยอะครับวันนี้ นี่ โอ้ไม่ปลาซิวเนอะ ทำมาจอมเนอะสุดยอดเลยวะ ตั้งหมดวะ ไม่เน่าทิ้งข้างๆนี่
เดี๋ยวไหลมาจากบน
โอ้ นี่ครับวิธีไล่ไล่สาบครับ อันนี้ไม่ค่อยเข้าใจครับ
ไหลปลาลงไหลปลาลง
ใส่ปลาลง
ปลาอยู่ในงา
นี่ครับชีวิตวิธีบ้านเองครับ ก็ทำกันอย่างนี้แหละครับนี่ หน้าฝนก็ได้กินปลาหน้านาก็ได้กินปลา หน้าแรงก็ได้กินปู ปูเบิ่งอะไรเบิ่งกบนี่
ครบ
กบเขารูเขาอะไร นี่ครับปลานี่เลือกเลือกครับ ปลาหมองามๆครับปลาหมอปลาขาว ปลาอะไรนะ ปลาซิวนี่
ฟิว
เออปลาซิว ดูปลาช่อนเหมือนอะไรครับ นี่บ้านนี้ครับ ไม่อดครับบ้านเองนี่ บุรีรัมย์บ้านเราไม่อดครับกับเขานี่
แล้วว่าสามกิโล
เออวะเหมาะเลยวะ นี่ครับบุรีรัมย์บ้านเองไม่หมดไม่อดครับกับเขา ถ้ามีน้ำเมื่อไรก็มีปลาเมื่อนั้นแหละครับบ้านเรา นี่ อันนี้ทำปลาจอมได้ครับ เสอก็ได้ครับอีอ๋อไอ้พลักไอ้ไรนะมอมนี่
ล้อมล้อม
เออมอมนี่ปักกระแยงคริบัน
แย่ง
มึงเรียกกระแยงมึงเรียกมอม อีออมเบิ่งอะไรเบิ่งนี่ครับปลาช่อนหน่อย จะล้างจะล้างครับยังไม่ใหญ่ แสดงไม่มีคนมาเออดอกไม่มีรอยคนมา
ลงอีกแล้วลงไปแล้ว
แต่มันโอกาสมันก้อน ถ้าลมหนาวมาจะไม่มันกระดงลงว่ะ
ลงเลย
อะไร
สดเลย
เออ
ลงมาแล้วลงมาอีกแล้ว
เออวันนี้ไม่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 เลยครับนี่ กู้เมื่อกี้นี่ครับสดสดมาเลยครับนี่ ใหม่ๆมาเลยนี่ ย่า เออว่ะเฮ้ยมาเริ่มมาเริ่มมาเริ่มเข่าตอนเย็นเลย
ลงแล้ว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 
ลงเร็วนี่ครับนี่เมื่อกี้นี่เก็บได้แล้วครับกู้แล้วนี่
อืมจะปลาอะไร
เริ่มเอาไหม ถนนก็พังหมดเลย
ลงเลยเลย
อันนี้ของร้อยเขาทำมันมึงนี่
เออ
แต่ก่อนนำไหลแรงนี่
เต็มเลยเต็มเลย
เออว่ะ
รอเอาอีกนี่
ฮะ
รออีกไหมอ่ะ
จะรู้กับมึงนี่ล่ะ
รอก็ได้ได้เรามี
อียะเออครับนี่ นี่ครับวิธีบ้านเรานี่ นี่ครับทงนานี่ทั้งนี้ครับ ไอ้นี่ ของดีเมืองบุรีรัมย์นะครับนี่ นี่ว่ากันครับของดีเมืองบุรีรัมย์ อันนั้นโคกทะมวงครับนี่ นี่โคกงัวโคกงัวครับโคกทะมวง บ้านเราเนี่ย กำลังเขากำลังอันนี้เลยครับ กำลังท้องเลยครับช่วงนี้ เออวะมึง เอา
ลงเลยนี่จะลง
เออทำไมลงวะ
มาเลยลงเลย ปลากำลังลง
เออวะ นี่ครับปลากำลังลงเลยครับนี่ช่วงนี้ ใส่เบ็ดดู ปลามันมาช้ากว่าเนอะน้ำมา เนื้อปลามันไม่ค่อยใหญ่เนาะ เหมาะแต่ปลาสลิดเนาะ นี่ครับนี่ครับนี่ กำลังมาเลยครับนี่มันลงช่วงเย็นครับนี่ใกล้จะมืดแล้วมาเลยนี่ปลาอะไรปลาปลาขาวนี่ ปลาขาวปลาซิวอะ
มันเหมือนปลานั่นเลย
จับมาดูมันไป มันเหมือนจะเป็นปลาไอ้
ปลาในเปล่าเอ้ยปลาไม่ใช่ปลาในปลาปลากระบอก
ป่านเองมันมีนี่เว้ย
ไม่มีนี่เพิ่งที่เห็นเนี่ย
นี่ปลาขาวก็ไม่ใช่
อืมปลากระบอก ลูกปลากระบอก
ไอ้คล้ายๆปลาปลาไอ้ตามห้วยนะ
เออ
เออว่ะ ปกติไม่มีแล้วเนาะ นี่ครับฝั่งนั้นประมาณอีกประมาณสัก ห้าหกกิโลนะครับนี่เขาพนมรุ้งประมาณไปถึงสิบโลดอก มันหกเจ็ดโลนะครับนี่
ดูหน้าซับด้วย
อะไรเออน่ะทราบ นี่ครับนี่ทางเขาครับปลานี่ นี่ทางเขาครับ เหมาะเลยครับนี่ อันนี้น้ำน้ำดันครับมาจาก
คนชัย
ลำปะเทียนี่ปงชัย
คนชัย
เออบางคนชัยครับนี่ นี่เขารู้ครับผู้ช่วยผู้ช่วยพจน์เขารู้ดี ครับนี่
คนชัยมาจากคนชัย
มาจากบางคนชัยครับ ช่วยบ้านเองครับนี่เขารู้ดีว่ามาน้ำมาจากร่องไหนบึงแต่ก่อนแห้งแล้งครับแถวนี้ พอจะได้กินหรอก
ตอนนี้ ตอนนี้น้ำมามาเยอะกว่าบอลท่วมอีก
เออ ไอ้ไหนว่าทำทำทางใหม่น้ำน้ำดันมาขึ้นมานี่
ทางไม่ซิดไง
โอ
ตอนเลย้เขาเปิดน้ำลงมานี่
อืม นี่ครับ เหมาะครับนี่ วันนี้อู้ปลากระโดดว่ะ มาปลาช่อนว่ะ
เช่าเอ้ยเช่าเช่าตื่นมาพร้อมกันไหมล่ะฮะ
เออสนอมว่ะ เออแบบ
เฮ้ยฮะ เช่าตื่นมาพร้อมกันแบ่งกัน
ตีห้านะ
เออ
ผมไหมใครลูกท่านไหมเออปลาก็นี่แหละเว้ย นี่เก็บปลากันครับเดี๋ยวมันกระโดดทิ้งครับเดี๋ยวมารอไว้ทั้งหมดนี้
รถกับหลังรถกับหลัง
เออปลาช่อนครับรุ่นรุ่นน้อยๆครับรุ่นจะล้างจะล้างนี่ครับ เยอะครับนี่ปลาบ้านเองครับ
ทุ่งเลย
แต่ปลาลูกคอกฮะ
ว่าจะไปบ้านงานแต่กลัวเขาไม่กล้าเก็บเขาไม่เก็บว่ะ
เป็นไรแกก็ไม่ค่อยได้นี่ดอก แต่เนี่ยปอดเนี่ย แต่แกปอดเขาก็ได้เยอะอยู่วะ
ไม่ไม่ไม่ได้หา
ไม่ได้หานี่
อืม
เออเผื่อมีแขกมีอะไรเขาอยากเนาะ สะอุสะสะอุเออสะอุเออเป็นไรมัน
เขาอยากอยู่แล้วแหละ
เอาไป
กลัวมันเละว่ะ
ให้เขาทำเป็นไรดอกไม่ไม่เละดอกไม่ มันไม่ได้เน่าอะไรมันแค่นั้นเฉย จะใส่สาบเนาะมึง แต่มันอยากเก็บเลยเนาะ
มันติดกันเลย
เออว่ะมึง เออเงินสดๆคืออยู่เนาะ นี่ครับบ้านนี้ครับนู่นฝั่งนู้นครับบ้านเราครับ เร็วงานครับนี่ ทุ่งนาทุ่งนาครับ นี่สาวครับ โอเคครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ เป็นกำลังใจให้พวกเรานี่ นี่ครับนี่ ปลาครับปลาเก็บไปเมื่อกี้เนี่ยมาอีกแล้วครับนี่ เยอะครับบ้านเองนี่ครับแต่ยอบชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้พวกเรานี่กำลังสร้างผลงานครับผม วิถีบ้านเอง วิถีซอกกราวครับผม นี่ผู้ช่วยพจน์ครับ อือ ครับผมขอบคุณครับ